สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับสำหรับ part นี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการลง mod 1212 AD นั่นเองนะครับ ซึ่งสำหรับ mod นี้นะครับก็จะเป็นตัวอัลฟาตัวอัปเดตล่าสุดนั่นเองนะครับแต่ว่ามันอาจจะมีบั๊กอยู่บ้างนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับเผื่อว่าใครอยากจะได้เอาไปเล่นนะครับก่อนที่มันจะปล่อยตัวเต็มออกมานะครับ โอเคทีนี้เริ่มแรกเลยนะครับให้เราไปที่หน้าเกมนะครับหน้าเกม Attila เนาะแล้วก็ เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับไปสมัครสมาชิกนะครับนี่สมัครสมาชิก mod ก่อนเลย ซึ่งในส่วนของ mod 1212 AD เนี่ย ผมแนะนำว่าให้พิมพ์ไปที่ 1212 AD เนาะ และให้เราไปทำการไปสมัครสมาชิก mod 1212 AD ทั้งหมดเลยนะครับมีตั้งหลาย part มากทีนี้พอทำการสมัครสมาชิกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้ทำการกดที่ลิงก์ด้านล่างที่ผมทิ้งเอาไว้นะครับใต้คลิปเนาะ แล้วมันก็จะขึ้นมาที่หน้านี้นะครับก็จะเป็นหน้าการโหลด mod ตัวอัลฟานั่นเองนะครับเป็นตัว test ก็ โหลดไฟล์ทั้งหมดเลยนะครับก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด5ไฟล์นะครับก็โหลดมาทั้งหมดเลย เสร็จปุ๊บ ก็แตกไฟล์ออกมานะครับนี่เราก็จะได้ไฟล์ทั้งหมด5ไฟล์นะครับ จากนั้นให้เราเอาไฟล์พวกนี้นะครับกด Copy ไปเนาะ แล้วก็เข้าไปในส่วนที่เราลงเกมเอาไว้นั่นเองนะครับ ถ้าหากว่าใครไม่รู้ว่าตัวเองลงเกม Attila ไว้ที่ตรงไหนนะครับก็ให้มาที่หน้า Steam เนาะแล้วก็ มากดที่ตรงนี้นะครับคลิกขวาไปที่คุณสมบัติ ไปที่ไฟล์ภายในเครื่องแล้วก็เปิดหาไฟล์ภายในเครื่องนะครับนี่มันก็จะขึ้นมาเลย จากนั้นให้เราไปที่ Folder Data นะครับ นี่เข้า Folder Data ไป แล้วก็กด วางมันลงไปนะครับเรียบร้อย แค่นี้นะครับ จากนั้นวิธีการเปิดนะครับ ให้เราไปที่เกมเนาะแล้วก็กดเล่นนะครับ นี่เปิดเกมเล่นมาก่อนเลย เสร็จปุ๊บ มาที่ Mod Manage นะครับ นี่ หลังจากนั้นก็กดที่ตรงนี้นะครับ Action เนาะเพื่อเปิดการใช้ mod นั่นเองนะครับ แล้วก็กด Play ทีนี้ในส่วนของ mod เนี่ย ให้ทำการเรียง mod ตามผมเลยนะครับ อย่าเรียงผิดนะครับให้เอา 1212 สคริปต์ขึ้นก่อนอันนี้ขึ้นมาต่อ 1212 Medieval Kingdom Pack 7 Pack 1 2 3 4 5 6 แล้วก็ค่อย Music นะครับ ถ้าหากว่าไม่ได้เรียงตามนี้นะครับ mod มันจะใช้ไม่ได้นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นต้องลง mod ตามผมให้เป๊ะๆนะครับห้ามลงผิดเด็ดขาดนะครับไม่งั้นมันจะอาจจะเล่นไม่ได้หรือว่าอาจจะ error นั่นเองนะครับ โอเค พอเรียงเสร็จปุ๊บกด play ปุ๊บเพียงเท่านี้ก็จะสามารถเล่น mod 1212 AD ตัว Alpha ล่าสุดได้แล้วนะครับ โอเคสำหรับ part นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ part หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม